ฮัลโหลจ้า สวัสดีจ้า อ่า มื้อนี้ยายน้องก็สิมาอัปเดตหน้าของยายน้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ยายน้องซอดกระตุ้นไฟฟ้าไปสามรอบเมื่อวานนี้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตว่าอาการมันประมาณใด ซอดครั้งแรกบ่เจ็บ ครั้งสองนิดหน่อย เมื่อวานครั้งที่สามค่อนข้างเจ็บ เพราะว่าเส้นประสาทตรงเนี้ยซอดเจ็บ กับหัวคิ้วตรงเนี้ยก็เจ็บพี่น้อง อืม แต่ว่ากล้ามเนื้อมันก็ดีขึ้น แต่ทีนี้ว่าปากยายน้องเนี่ยยังยังบ่ค่อยหาย เนี่ย มันมันไปซอดมา เมื่อวานนี่แรกๆเลยนะ พอซอดมานี่หน้า หน้าข้างนี่มันยกขึ้นเลย เพราะว่า เพราะว่าเขากระตุ้นเนาะพี่น้องเนาะ กระตุ้นกล้ามเนื้อซอดซอดตามเส้นประสาทต่างๆ เมื่อวานนี้หัวคิ้วคิ้วตรงนี้ยายน้องแดงหมด เพราะว่าเขาซอดกระตุก พยายามไปกระตุ้นเส้นประสาท แต่ทีทีนี้ยายน้องก็ว่าว่ามัน มันก็เห็นความแตกต่าง นิดหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าคิ้วเนี่ยคิ้วมันก็คิ้วมันขยับได้นิดนึง เราก็ต้องมาเฮ็ดกายภาพช่วย ขยับเองก็ได้ประมาณนี้แหล้วพี่น้อง ทีนี้ว่าปากกะก็ยังยังเบี้ยวๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เหลือเหลือกระช็อตกระตุ้นอีกสองครั้ง แต่ลองเบิ่งนี่ว่าเขาซอดห้าครั้งแล้วถ้ามันบ่ดีขึ้น เขาจะเฮ็ดจั่งใดหน้ายายน้องก็เบี้ยว ไปข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่เซาจักเทื่อนะก็มาเฮ็ดกายภาพ ตาก็ยังบ่ปกติแต่ตาข้างนี้มันปกติ ตาข้างเนี้ยมันก็ยังบ่ปกติ ซอดสามเทื่อแล้วก็เห็นความติแตกต่างนิด นิดเดียวพี่น้อง สู้ แต่ว่าการกินข้าวการการเว้าหยังกะ มันก็บ่เบี้ยวหลาย ก็อดทนแหละ อดทน <laughs> ถามว่าสามเทื่อเราได้แค่เนี้ย มันก็มันก็ มันก็รู้สึก อืม ก็ต้องต้องสู้ สู้ เพราะว่ามันความแตกต่างมันนิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็ดีขึ้นแหละ อืม ดีขึ้นแต่ว่าปากเราก็ยัง อยาก คืออยากให้ปากมันดีขึ้น ก็ ก็พยายามเฮ็ดให้มันดีเนาะพี่น้องเนาะ สามครั้งละเพราะว่าตอนแรกที่ยายน้องอัพคลิปไปรอบนั้นคือครั้งแรก ครั้งสองยายน้องบ่ได้บ่ได้ ลงคลิปครั้งที่สามเมื่อวานมื้อนี้ยายน้องก็เลยมาถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวสิมีครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ยายน้องสิบ่ถ่ายยายน้องสิถ่ายหลังจากไปช็อตมาครั้งที่ห้า ว่ามันสิแตกต่างกันบ่แต่มันมันก็ดีขึ้นจากคลิปแรกที่ตอนยายน้องเป็นแรกๆเนาะมันก็ดีขึ้น แต่มันก็ มื้อนี้วันที่สิบหก หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก สิบวัน มันก็ครบสี่สิบมือพอดีแล้วพี่น้องเขามีมีคนไข้บางรายที่หายภายในสี่สิบวัน แต่ยายน้องนี่เป็นสี่สิบวันละ สองเดือนจะปกติฮือบ่ยังบ่ฮู้เลยพี่น้องอดทนเอา อืมจักเดือนกับจักเดือนไป ตอนนี้ก็พักดูแลตัวเองอยู่นี่แหละอยู่ บ้านน้องชายบ้านเฒ่าแก่เจ้าของนี่แหละ อืม เพราะว่ามันโควิดเนาะสิกลับบ้านอลันก็ต้องหาหมอว่าอยู่นี่หาหมอสะดวก ไปมาสะดวกแล้วก็ น้องสะใภ้เขาก็ขับรถคอยดูแล น้องชายน้องสะใภ้เขาดูแลอยู่ ยายน้องก็เลยต้องหาหมออยู่นี่ นี่ซอสสามเทื่อแล้วได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้ก็ค่อนข้าง ต้องอดทนอีกเหิง สู้ไปแล้วพี่น้องถามว่า สามครั้งได้แค่นี้ยายน้อง ก็ค่อนข้าง ต้องอดทนอีกเหิงแหละถามว่าท้อบ่บ่ท้อดอก หน้ากับเบี้ยวไปข้าง สู้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าซอดบ่ดีขึ้นต่อไปก็จักสิเฮ็ดจั่งเพิ่นสิมีวิธีรักษาแบบใดก็บ่ฮู้อีกล่ะ ช่วงนี้ก็ ไปซอดมาสามครั้งเมื่อวานนี้เจ็บเจ็บพี่น้องเจ็บหลาย เจ็บจนทนบ่ได้หมอถามว่าทนไหวไหมทนไม่ได้เจ็บค่ะคุณหมอ เจ็บ เจ็บตรงเขาซอดเส้น เส้นแถวเนี้ย กับเส้น เส้นแถวเนี้ยเพราะว่าเขากระตุ้น กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเรา ทำงาน พักผ่อนให้เพียงพอพี่น้องแล้วก็อย่าเครียด หมอนี่กำกับเลยว่าอย่าเครียด อย่าเครียด แต่มันก็อืม มันก็มีบ้าง เครียดบ้างบ่เครียดบ้าง เพราะตอนนี้ยายน้องก็ นั่งนั่งนอนนอนกินกินดูแลตัวเองก็บ่อยากคิดหยัง อยากดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้หาย แล้วสิได้หายแล้วก็สิได้กลับไปใช้ชีวิต ปกติเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็ขอบคุณค่ะที่คอยเป็นกำลังใจคอยรับชมยายน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่อง YouTube ของยายน้องเด้อเด้อจ้า ชื่อช่องยายน้องก็ยายน้องครัวหลังเขานั่นแหละตอนนี้ก็ จะผ่านกฎของ YouTube แล้วยายน้องก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากช่อง YouTube แล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ยายน้องเด้อเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมยายน้องเนาะ